ฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ เมื่อดวงอาทิตย์ถูกม้วนดับแสงลง และเมื่อบรรดาดวงดาวร่วงหล่นลงมากระจัดกระจาย และเมื่อบรรดาภูเขาถูกเคลื่อนย้าย และเมื่ออูฐท้องสิบเดือนถูกทอดทิ้ง และเมื่อสัตว์ถูกนำมารวมกัน และเมื่อทะเลลุกเป็นไฟ และเมื่อชีวิตทั้งหลายถูกจัดเป็นคู่ และเมื่อทารกหญิงที่ถูกฝังทั้งเป็นถูกถามด้วยความผิดอันใดเขาจึงถูกฆ่า และเมื่อบันทึกทั้งหลายถูกกางแผ่ และเมื่อชั้นฟ้าถูกเลิกออก และเมื่อนรกถูกจุดให้ลุกสว่างจ้า และเมื่อสวรรค์ถูกนำมาใกล้ ทุกชีวิตย่อมรู้สิ่งที่ตนได้นำมา ข้าขอสาบานต่อดวงดาวที่ซ่อนตัวในเวลากลางวันที่โคจรลับดวง ข้าขอสาบานด้วยกลางคืนเมื่อมันเหือดหายไป และด้วยเวลาเช้าตรู่เมื่อมันทอแสง แท้จริงอัลกุรอานคือคำพูดของรอซูล ญิบรีลผู้ทรงเกียรติ ผู้ทรงพลัง ผู้ทรงตำแหน่งสูงณพระเจ้าแห่งบัลลังก์ ผู้ได้รับการจงรักภักดี ผู้ซื่อสัตย์ณที่โน้น และสหายมูฮัมหมัดของพวกเจ้านั้นมิใช่เป็นคนวิกลจริตแต่ประการใด และโดยแน่นอน มูฮัมหมัดได้เห็นญิบรีลณขอบฟ้าอย่างชัดแจ้ง และมูฮัมหมัดไม่ใช่เป็นผู้ตระหนี่ในเรื่องเร้นลับ และอัลกุรอานนี้ไม่ใช่คำกล่าวของชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง และพวกเจ้าจะไปทางไหนเล่า อัลกุรอานนั้นไม่ใช่อื่นใด นอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่ประชาชาติทั้งมวล สำหรับบุคคลในหมู่พวกเจ้าที่ประสงค์จะอยู่ในทางที่เที่ยงตรง และพวกเจ้าจะไม่สมประสงค์สิ่งใด เว้นแต่อัลลอฮ์พระเจ้าแห่งสากลโลกจะทรงประสงค์ เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออก และเมื่อบรรดาดวงดาวร่วงหล่นลงมาอย่างกระจัดกระจาย และเมื่อทะเลถูกให้เอ่อล้น และเมื่อหลุมฝังศพถูกพลิกกลับ ทุกชีวิตจะรู้สิ่งที่ตนได้กระทำไปแล้ว และสิ่งที่ได้กระทำภายหลัง อ้อมนุษย์เอ๋ย อะไรเล่าที่ล่อลวงเจ้าให้หันห่างจากพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงเกื้อกูล ผู้ทรงบังเกิดเจ้า และทรงทำให้สมบูรณ์ แล้วก็ทรงทำให้เจ้าสมส่วน ในรูปใดที่พระองค์ทรงประสงค์ ก็จะทรงประกอบเจ้าขึ้น มิใช่เช่นนั้น แต่ว่าพวกเจ้าปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนต่างหาก และแท้จริง มีผู้คุมการรักษาพวกเจ้าอยู่ คือมลาอิกะฮ์ผู้ทรงเกียรติเป็นผู้บันทึก พวกเขารู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ แท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมนั้นจะอยู่ในความโปรดปราน และแท้จริงบรรดาคนชั่วจะอยู่ในนรกที่ลุกโชน พวกเขาจะเข้าไปอยู่ในกองไฟนั้นในวันแห่งการตอบแทน และพวกเขาจะไม่เป็นผู้ออกจากมัน อยู่ในกองไฟตลอดไป และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร แล้วอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร วันที่ชีวิตหนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลืออย่างใดแก่ชีวิตหนึ่งได้ และกิจการในวันนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ความหายนะจะมาสบแด่บรรดาผู้ทำให้พร่องในการตวงและการชั่ง คือบรรดาผู้ที่เมื่อเขาตวงเอาจากคนอื่นก็ตวงเอาเต็ม และเมื่อพวกเขาตวงหรือชั่งให้คนอื่นก็ทำให้ขาด ชนเหล่านั้นไม่ได้คิดบ้างหรือว่าพวกเขาจะถูกให้ฟื้นคืนชีพสำหรับวันอันยิ่งใหญ่ วันที่มนุษย์จะยืนต่อหน้าพระเจ้าแห่งสากลโลก มิใช่เช่นนั้น แท้จริงบันทึกของบรรดาคนชั่วนั้นอยู่ในสิทยีน และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าสิทยีนนั้นคืออะไร คือบันทึกที่ถูกจารึกไว้ ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธ คือบรรดาผู้ปฏิเสธวันแห่งการตอบแทน และไม่มีใครปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนนั้น นอกจากทุกคนที่ละเมิดที่กระทำความผิด เมื่อบรรดาอายัดของเราถูกอ่านแก่เขา เขาจะกล่าวว่า นี่คือนิยายเหลวไหลสมัยก่อน มิใช่เช่นนั้น แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาได้ขวนขวายไว้นั้น ได้เป็นสนิมบนหัวใจของพวกเขา มิใช่เช่นนั้น แท้จริงพวกเขาในวันนั้นจะถูกกั้นจากพระเจ้าของพวกเขา แล้วแท้จริงพวกเขาจะเข้าไปอยู่ในนรกที่มีเปลวไฟลุกโชน แล้วจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ปฏิเสธมันไว้ มิใช่เช่นนั้น แท้จริงบันทึกของบรรดาผู้ทรงคุณธรรมอยู่ในอินลียีนอย่างแน่นอน และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่า อินลียีนคืออะไร คือบันทึกที่ถูกจารึกไว้ บรรดาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดหรือมาลาอิกะฮ์จะเป็นผู้ดูแลรักษา แท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมจะอยู่ในความโปรดปรานอย่างแน่นอน พวกเขาจะมองดูจากบนเตียง เจ้าจะรู้ได้ถึงการมีความสดชื่นแห่งความสุขสำราญที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกเขา พวกเขาจะได้ดื่มสุราอันบริสุทธิ์ซึ่งถูกผนึกไว้ ที่ใช้ผนึกมันนั้นคือชะมดเชียง และในการนี้บรรดาผู้แข่งขันที่จะให้ได้มาซึ่งความสุขสำราญนี้จงแข่งขันกันเถิด ที่ใช้ผสมสุรานั้นมาจากตัสนีม คือตาน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งบรรดาผู้ใกล้ชิดอัลลอฮ์เท่านั้นจะได้ดื่มมัน แท้จริงบรรดาผู้กระทำผิดนั้นเคยหัวเราะเยาะบรรดาผู้ศรัทธา และเมื่อบรรดาผู้ศรัทธาเดินผ่านพวกเขาไป พวกเขาจะหลิ่วตาเย้ยหยัน และเมื่อพวกเขากลับไปยังพวกพ้องของพวกเขา พวกเขาก็จะกลับไปอย่างตลกคะนอง และเมื่อพวกเขาเห็นบรรดาผู้ศรัทธา พวกเขาก็กล่าวว่า แท้จริงชนเหล่านี้เป็นผู้หลงทางแน่นอน และพวกผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเป็นผู้ปกปักรักษาผู้ศรัทธาเหล่านั้น ดังนั้นวันนี้บรรดาผู้ศรัทธาก็จะหัวเราะเยาะผู้ปฏิเสธศรัทธาบ้าง พวกบรรดาผู้ศรัทธาจะมองดูอยู่บนเตียง บรรดาผู้ปฏิเสธจะได้รับการตอบแทนตามที่เขาได้ปฏิบัติมาไม่ใช่หรือ เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออก และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมัน และมันจำต้องกระทำเช่นนั้น และเมื่อแผ่นดินถูกให้แผ่กว้าง และมันได้ปลดเปลื้องสิ่งที่อยู่ในมันออกมา และมันก็ว่างเปล่า และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมัน และมันจำต้องกระทำเช่นนั้น โอ้มนุษย์เอ๋ย แท้จริงเจ้าต้องพากเพียรไปสู่พระเจ้าของเจ้าอย่างทรหดอดทน แล้วเจ้าจึงจะพบพระองค์ ส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องขวาของเขา เขาก็จะถูกชำระสอบสวนอย่างง่ายดาย และเขาจะกลับไปยังครอบครัวของเขาด้วยความดีใจ และส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาไว้ทางเบื้องหลังของเขา แล้วเขาก็จะร้องเรียกความหายนะ และเขาจะเข้าไปในเปลวเพลิง แท้จริงเขาในโลกดุนยาเคยร่าเริงอยู่กับครอบครัวของเขา แท้จริงเขาคิดว่าเขาจะไม่กลับมาหาอัลเลาะห์อีกเป็นอันขาด พึงรู้เถิดว่า แท้จริงพระเจ้าของเขาทรงสอดส่องเขาอยู่เสมอ ข้าขอยืนยันการสาบานด้วยยามตะวันยอแสง และด้วยกลางคืนที่มันรวมให้ชุมนุมกัน และด้วยดวงจันทร์เมื่อมันเต็มดวง แน่นอนพวกเจ้าจะต้องเผชิญกับสภาพหนึ่ง หลังจากอีกสภาพหนึ่ง มีอะไรเกิดขึ้นแก่พวกเขา พวกเขาจึงไม่ศรัทธา เมื่ออัลกุรอานได้ถูกอ่านให้พวกเขาฟัง พวกเขาก็ไม่สูญูด แต่ตรงกันข้าม พวกปฏิเสธศรัทธานั้น พวกเขาไม่ยอมศรัทธา และอัลเลาะห์ทรงรู้ดียิ่ง ในสิ่งที่พวกเขาปิดบังไว้ ดังนั้นเจ้ามูฮัมหมัดจงแจ้งแก่พวกเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวด นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลาย สำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลการตอบแทนอย่างไม่มีสิ้นสุด